ในวันนี้ผมจะมาสอนขโมย Secret ในเซิร์ฟของสแกมเมอร์เห็นในคอมเมนต์ท่านผู้ชมขอมาเยอะมากเลย ก็เลยมาทำคลิปสอนสักหน่อย และก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีเข้าเซิร์ฟV ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมกดไปที่ map Steal a Brainrot ก่อน และขั้นตอนต่อไปก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตรงนี้ ตรงที่เขียนว่า Spider แต่เมื่อกดเข้ามาแล้วให้ท่านผู้ชมกดไปที่คำว่า View Community จากนั้นให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมานิดหน่อยก็จะเจอนี้โอ้โหลิงก์สแกมเมอร์เต็มเลย ซึ่งถ้าจะเข้าลิงก์พวกนี้ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเก็บสมองเน่าไว้ก่อน จะเก็บไว้ใน ไอ ดี รองก็ได้หรือจะเก็บไว้ไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย และถ้าท่านผู้ชมอยากจะขโมยผมแนะนำว่าให้ขโมยตอนอัปเดตนะ มันจะมีโอกาสเจอตัว rare แล้วก็มีโอกาสที่จะขโมยได้มากกว่า และถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าให้ลิงก์เซิร์ฟสแกมเมอร์นั้นมันอยู่นานๆนะ แบบว่ามันอยู่มานานแล้วอ่ะ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายๆ ไม่ยากไม่ยาก ก็แค่ให้ท่านผู้ชมรอไปเรื่อยๆ รอให้เวลามันผ่านไป แค่นั้นแหละอ่าแค่นั้นแหละ ง่ายมาก ซึ่งในระหว่างรอนี้ก็หาลิงก์ไปเรื่อยๆอ่าหาลิงก์เข้าไปเรื่อยๆ เผื่อว่าเราจะเจอคนเหม่อ ซึ่งโอกาสเจอคนเหม่อแบบนี้มีโอกาสมากในช่วงที่ใกล้อัปเดต หรือช่วงที่กำลังอัปเดต แต่ถ้าเป็นตอนที่อัปเดตเสร็จแล้ว มันจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคนดู เพราะว่าหลังจากอัปเดตเสร็จคนส่วนใหญ่จะไปหาขโมยกันนะผมว่า แต่จะมีกลุ่มบางส่วนที่จะรอให้คูณสี่แซมมี่หมดก่อน เพราะว่าหลังจบอีเวนต์ทุกครั้งแซมมี่จะแจกคูณสี่ให้ประมาณชั่วโมงกว่าๆเออนานอยู่นานอยู่ทีเนี้ยนานอยู่ และถ้าคูณสี่แซมมี่หมดเมื่อไหร่คนส่วนใหญ่ก็จะออกเกมไปละ คือมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อแล้วใช่ไหมล่ะ คูณสี่ก็หมดไปละ โอเคสำหรับวิธีเข้าเซิร์ฟสแกมเมอร์แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ เออเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในอาทิตย์นี้ผมว่าน่าจะมีอัปเดตอยู่นะท่านผู้ชม ยังไงก็สามารถไปลองกันได้ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่า อุ้ยตัวนี้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยเจ้าโอ้โหพี่ชาย
Chipso and queso.
วืบอันนั้นแน่ let's go โอเค เรียบร้อย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ตัวนี้ให้เงินอยู่ที่ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกร้อยยี่สิบห้า M ไม่รอ และคือตัวนี้ติดหก buff ด้วย อือหือแจมแจมแจมโยบ้านหลังนี้มีของดีเหมือนกันนะเนี่ย
Los six seven.
เห็นไหมเบคอน เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม อย่า เห็นอยู่ <laughs> พี่แกเห็นผมอยู่
Burrito bandito.
อืม เรียบร้อย เรียบร้อย เจอแบบนี้ทีก็หวานเจี๊ยบสิครับ แต่ว่าเราหกเจ็ดเมื่อกี้ให้เงินเยอะอยู่นะ อ่า แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราได้ตัวนี้มาก็ถือว่าคุ้มแล้วคุ้มแล้ว อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว เอาเป็นตัวหกเจ็ดแล้วกันนะท่านผู้ชม ไม่ใช่แล้วหรอก ตัวอื่นผมมีเยอะแล้วว่ะ เออ ผมมีเยอะมากเลย Yeah let's go
Los Mobilis.
โอ้ พี่แกรู้ตัวละ โอเค ออกเลย ออกเลย นี่ six seven สี่สิบห้า เอ็ม ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ย ตัวนี้ โอ้แม่เจ้า โอเค
Taco
ไปแล้ว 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 Let's go โอเค สวยงาม สวยงาม นี่ ตัวนี้ผมยังไม่มีเลยนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อุ้ย หลังนี้ มี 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 มี
Telemorte.
และคือแบบ พี่แกจะไม่สนใจผมเลยหรอ
Pot hotspot.
โอเค พี่แกเห็นละ ตัวนี้ให้เงิน สิบ เอ็ม โอเค หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ โอ้ บ้านหลังนั้น มีแมงกะพรุนอยู่นี่ว่า
Graipuss Medussi.
Yeah let's go แมงกะพรุน ตัวนี้ให้เงิน สี่จุดเจ็ด เอ็ม โอ้ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่
Job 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 Sahur. Giraffa celestre.
แล้วก็เรียบร้อย <laughs> โอเค easy easy
Pumpkini Spiderini.
เรียบร้อย อุ้ยทำไมพี่แกไม่ล็อกบ้านอ่ะ ไม่ล็อกบ้านอย่างนี้ ขอละกันนะ อุ้ย นี่ไงคลังสมบัติ
Los Tralaleritos.
เรียบร้อยไปหนึ่ง แต่ว่ายังเหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อดีกว่า
Los Tralaleritos. Los Tortus. Jacorilla.
และคือพี่แกจะไม่สนใจผมไม่รอ หรือว่าพี่แก เอ เอฟ เค วะ น่าจะ เอ เอฟ เค นะผมว่า คือถ้าเรา เอ เอฟ เค แบบอยู่นิ่งๆ ผมว่าเรามีโอกาสที่จะดีดเข้าไปในเซิร์ฟอื่นได้ และนี่น่าจะเป็นสาเหตุที่พี่แกกระโดดไปมานะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่ผมรู้แน่ๆตอนนี้คือผมอิ่ม secret แน่นอน
La Cucaracha.
โอ้โหได้มาเยอะจัดเลย
La Stralaleritas. Pumpkini Spiderini.
ส่วนที่เหลือก็น่าจะมีแค่brainrot ก่อนนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเราไม่เอาแล้วกัน มันเปลืองบ้าน
La Stralaleritas.
อ้าวพี่แกล็อกบ้านแล้ว โอ้โห อดชิม secret ต่อเลยอ่ะ และนี่คือ secret ตัวแรกที่ผมขโมยมาได้ในวันนี้ บอกเลยว่าอีเวนต์ทาโก้เนี่ยก็สามารถอิ่มได้นะ และซึ่ง secret พวกนี้ผมก็จะแจกเหมือนเดิม แจกตอนหนึ่งหมื่น sub ยกเว้นตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่แจกตัวนี้ไม่แจก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า